อดีตมันลบไม่ได้นะคะเลยลบเฟซบุ๊กแทนค่ะว่าอะไรก็ไป
ซ้
แม่กับหันหน้ามาค่ะ
เร็ว
พี่น้องข่อยพาเด็กน้อยไปโรงแรมเด้มื้อนี้พาเด็กน้อยไปเบิ่งงาน เด็กน้อยข่อยตะเลาะตะแลอยู่เด้ค่ะ เห็นปะ อันเด็กหญิงวนิดานี่น่ะ แล้วบอกเก่งๆด้วยพี่น้อง ข่อยให้เราอัน ข่อยให้
ตามคุณแม่ด้วยนะคะ
นั่นเห็นบ่ลูกข่อยบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง นี่ไง เฮ้ยเลิศเลิศเลิศดีมาก
มาเที่ยวโรงแรม
ข่อยพาเด็กน้อยมาอัน ดูงานในสถานประกอบการ อันเด็กน้อยบ่มเพาะเขาเฮ็ดอันธุรกิจ โรงแรมอันอยู่นครพนมอยู่ริมโขงเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปอัน เขาไปเบิ่งในโรงแรมแล้วก็อัน สิพาไปเบิ่งริมโขงนำมื้อนี้บรรยากาศดีๆค่ะมื้อนี้ พี่น้องบรรยากาศอันด้านหลังโรงแรมเด้นี่สวยๆค่ะ มองไปข้างหลังพี่น้องเห็นบ่เป็นโขงเด้อค่ะอยู่ข้างหลังเป็นแม่น้ำโขง โรงแรมใหม่อยู่เมืองนครพนมตึกบักสูงหนึ่งค่ะ นะ ตึกบักสูงเลย คุณจิบระวังเจ้าลื่นเด้ เจ้าเห็นบ่อันคุณนุ่นลื่นเมื่อกี้นี้
ไม่เห็นค่ะ
ซึ่งเราอาจจะมองว่าเป็นเรื่องปกติเนาะมาอุ๊ยเห็นริมโขงแล้วเราอาจจะชินแต่ความรู้สึกของลูกค้าที่มาว้าวบรรยากาศ เขาเรียกว่ายังไงนะวิวเขาแต่บรรยากาศเป็นของ เรา ภูเขาของเขาแต่เรามองเป็นของเราถูกต้องไหม
ใช่
เราที่เราไม่ต้องเสียอะไร นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เราจะไม่ทำการเป็นห้องแอร์ นะคะ เห็นไหมสวยไหม เห็นไหมสวย เขาแต่ละวันไม่เหมือนกัน ในเรื่องของบาร์นะคะ บาร์ของเราเนี่ยก็จะมีในเรื่องของค็อกเทลกาแฟที่เป็นกาแฟออร์แกนิกนะคะ ซึ่งเราสามารถ present product ของนครพนมได้ สับปะรดที่ก็ใช้สับปะรดท่าอุเทน ซึ่งเป็นของที่ไหนท่าอุเทน ของนครพนมไหมใช่ สามารถขับรถชมได้ สามารถปั่นเรามีทางสกายวอล์กหรือว่า walkway นะคะ ลงไปเชื่อมข้างล่างลงริมโขงได้ทันที บริเวณสระน้ำตรงหน้านี้ ปกติโรงแรม5ดาวเขาก็ต้องมีไซส์ในเรื่องของ อะไรเอ่ย สระน้ำใช่สระน้ำของเราน่ารักตะมุตะมิมาก มีกิมมิคนิดๆหน่อยๆ เป็นสี หนูเป็นรุ่นพี่ใช่ไหม เอามานี่ลูก อันนี้คือรุ่นพี่ของพวกเราเนอะที่ทำการบ้านได้ดีมากที่หนูจะบอก
146ห้อง
ใช่ค่ะ โดยตัวห้องอะค่ะ ก็จะถูกเปลี่ยนไปตามแต่ละ room type ค่ะ
ค่ะ
ตรงหน้านี้ก็จะมี superior นะคะ มีห้องสวีท มีห้อง duplex ห้อง duplex ก็คือเป็นห้องลักษณะเหมือนกึ่งคอนโดค่ะ เป็นห้องสองชั้น
อืม
ตรงหน้านี้แล้วก็ห้องใหญ่สุดนะคะ หนึ่งห้องแล้วก็จะมีอ่างจากุซี่ที่มอง บริเวณออกด้านนอก แล้วก็เห็นริมฝั่งโขงค่ะอาจารย์
ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ที่เท่าไหร่คะ
ราคาเริ่มต้นจริงๆเริ่มต้นตั้งแต่ 1,900 บาทค่ะ ขึ้นอยู่กับ room type แล้วก็ขึ้นอยู่กับวันที่ลูกค้าเข้าพักค่ะ
อืม ค่ะ
อันนี้ที่ขออนุญาตนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นส่วนของห้องจัดเลี้ยงนะคะ ตามแต่ละชื่อห้องเราจะใช้ห้องยามดีๆนะคะ ซึ่งทุกโรงแรมทุกสาขาจะใช้อันนี้เหมือนกันหมดเลยค่ะ
อ่า
การตกแต่งลักษณะของอิฐมอญนะคะ จริงๆแล้วมันก็เป็นอัตลักษณ์ของนครพนมเพื่อคงความคลาสสิกในเรื่องของ ภูมิทัศน์ แล้วก็การอิฐมอญที่มันยื่นออกมาก็เปรียบ